สวัสดีนะครับทุกคนอยู่กับช่องนั้นหันนะวันนี้เราจะมาเล่น นาคอส skin ใหม่นั่นเองครับทุกคนมารีวิวนะฮะ โอ้โหพื้นหลังโคตรเท่ทุกคนตอนตอนที่แบบกำลังโหลดอยู่นะ ยังไม่ใช่ภาพเต็มเนี้ยโคตรเท่
Choose your lane. It's your turn to ban. Opponent's turn to pick. Your team's turn to pick. Opponent's turn to pick.
อือหือตอนนี้โอ้โหโดนแย่งครับทุกคนโอ้โห
Your team's turn to pick.
โดนแย่งว่ะ ตัวอะไรไปดีวะ
Opponent's turn to pick.
แล้วมันก็พีที่เราไม่ขอเองทั้งนั้น
It's your turn to pick.
ชาลอตป่าโดนอีกโอ้โห
Battle is life.
Ten seconds remaining.
อืมเม็ดฟ้าด้วยกัน โลฟ้าด้วยกันก็ไม่เป็นไร แล้วไดมอนด์หมดด้วยอย่างนี้ก็ไม่ไม่น่าใช่ปัญหาอะไรขนาดนั้น
You are on the red.
โอ้โห เรียบร้อยเลยอย่างนี้ เอาล่ะ อย่าเพิ่งใจเสียเผื่อบางทีเนี่ยมันอาจจะหลุดก่อนก็ได้
Prepare to engage.
ใครจะไปรู้หรือหรือถ้าแบตหมดก็อันนี้ก็แย่นิดนึง แต่แค่เน็ตหลุดต้นเกมอาจจะเป็นมานั่นแหละ
Don't pester me with your fairy tales of good and evil.
เปิดมาก็น่าจะต้องยืนมาตรงนี้มั้งอืมนี่ ยืนหลัง คีป
Keep an eye on the tower.
นี่เห็นไหมบอกแล้วหลุดต้นเกม
Politics is not about right and wrong. It's about winning and losing.
Our Dragon Lane tower is under attack.
Nothing is truly sacred. Power is everything. Don't pester me with your fairy tales of good and evil. Ha! Too slow!
Our Dragon Lane tower is under attack. Beware of the brush. Dragon and Slayer have appeared.
Politics is not about right. I will enjoy this!
Retreat! First blood!
Nothing is truly sacred.
Our Slayer Lane Tower is under attack.
Die! Don't make me.
Bad.
ผมล่องหนไปที่หลังแล้วผมก็ แล้วผมก็ตีแล้วผมก็ตีชาหลอดแตก หรือจะเป็นผมที่แตกเองก็ไม่รู้
Enemy tower.
I will enjoy this. Give up!
Our middle lane tower is under attack.
Die!
Beware of the brush.
Ha! Too slow! Give up! Don't make me
ถอยมาเพื่อนกำลังจะไปช่วยถอยมาถอยมาไอ้ตัวอินถอยมาตีตีมันไปไม่ตีหนึ่ง
Enjoy this.
และคิวเลนต้องเล่นที่สุดนะผม แล้วพอผมสุดเท่านั้นแหละ โอกาสตายสูงจัด
Our Dragon Lane Tower is under attack. Beware of the brush.
I will enjoy this.
The iron defense line has disappeared. Send in the ballista.
Oh. Ha! Too slow! Die! Yeah!
จังหวะนี้บนจะเล่นกันนะผมเราต้องต้องรีบวิ่งไปเลยเออตามหมดแล้วเหรอ
And
Sorry.
แล้วบทพูดในในนี้มันพูดว่า too slow ฮะ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
เรานี่แหละ slow เองบอกเออใช่เรานี่แหละ slow เองฮะผมรอมีหน้าเข้าตรงนี้แหละผมว่าตอนนี้มันจะต้องมีเอ่มต้นไม้เข้ามาอ่าฮะนี่ฮายาเข้ามาด้วย
I will enjoy this.
แล้วผมรู้สึกว่าพวกมันไม่กลัวโดนโดน nerf กันเลยก็เลยก็เลยมันก็เลยเดินเข้ามาอืม
Power is everything. Don't make me come for you!
ถอยออกมาเพราะผมคิดว่าไม่รอดแน่ๆช็อตเมื่อกี้ เพราะว่าตอนนี้เราแล้วผมว่าตอนเนี้ยผมดันลาล่างเนี่ยดีสุดแล้ว
Stench of morals
เล่นกับอาดูอินแล้วแบบมันดูแบบเล่นมันเล่นง่ายขึ้นแข็งใจไว้เพื่อนนาคอสมันมาไม่เป็นไงโดนลอยขึ้นแตกข้อข้อหาแย่งแย่งรีวิวสกินแตกสองอีกคนหนึ่งชาลอตบอกว่าผิดอะไรเนี่ยชาลอตได้กล่าวไว้ว่ากูผิดอะไรแล้วทำไมกูต้องโดนด้วยโอเคเพื่อนฝากฝากกันป้อมให้ด้วยฝากแทงป้อมให้หน่อยเออ
Politics is not about right and wrong. It's about winning and losing.
Your team has destroyed a tower.
Yeah. Nothing is truly sacred. Don't pester
ตอนนี้ฮีรี่กำลังจะโดนถอยมาเพื่อนถอยมา
Ally has been defeated.
มีหน้าโดนมีหน้าเข้าไปด้วยเหรอวะ
The stench of morals pervades this place. Don't make me come for you! Too slow!
จังหวะนี้แหละฮะเราดูว่ากิกซี่จะเอาชนะพวกมันได้ไหมหรือว่าถ้ากิกซี่เอาไม่ได้พวกมันจะโดน nerf กันไหม
Cannoneers have spawned.
ระหว่างนี้มีหน้ามา นายดึงไปไม่เหตุผลหรอกอือหือ
Our Slayer Lane tower is under attack.
อือหือ ตบ สองจังหวะนี้ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าถ้าจะไม่ดีแล้วด้านบนผมเลยรีบเดินเข้าไปแบบแบบหลอมๆ เข้าไป
H P is low. Back to base.
เฟเดล แล้วความงงของผมก็คือมันเวลสิบเอ็ดแต่เงินยังน้อยกว่าคนเวลสิบฮะ นั่นแหละคำถามที่ผมตั้งตั้งคำถามอยู่ว่าทำไม ทำไมเวลสิบเอ็ดแล้วถึง แล้วแต่เงินยังน้อยกว่าคนเวลสิบ ใช่
Nothing is truly sacred.
อืมมันก็จะล้านละ
I will enjoy this.
ถอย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  เดี๋ยวนี้แหละ
Retreat!
ปิดหลังซาต้า ฮะเมื่อกี้ผมโดนขี้นกอีกแล้ววะ ตีมันตีมัน โอ้โหสตันเยอะขนาดนั้นตีไม่ได้หรอก
Dark Slayer has been defeated.
โอ้โหแล้ววันนี้ถ้ามันเริ่มดูไม่ดีแล้ว
The enemy Dark Slayer has been summoned.
โอเคน่าจะดีอยู่ตอนนี้
Incredible!
Nino Nataparan Ivabanen.
Clear minions in Slayer Lane.
You lost! Politics is not about right and wrong. It's about winning and
Attack the enemy.
losing.
Hayate.
Oh.
อืม ซิกแซก เออเมื่อแต่ซิกแซกก็ยังดู เยี่ยมเลย
Don't pester me with your...
ชึบ
I will enjoy this!
<laughs>
Keep an eye on the tower. Attack the enemy. Nakroth.
เพราะว่าตอนนี้ป้อมบนไม่น่าเหลืออะไรแล้ว
Clear minions in Dragon Lane.
อือหือคีปมันเข้าเต็มๆเลย เอาล่ะผมว่าทุกคนน่าจะมุ่งหน้ากันกันไปที่การจบบ้าน ผมเข้าใจทุกคนและผมก็เลย ผมคิดว่าผมจะพยายามรีบเกิดให้เร็วที่สุด
You know not a pardon.
เอ๊ะแล้วจะทำอย่างนั้นทำไมวะ ไม่ได้เล่นนาคอสลืมลืมลืม
Power is everything.
ตรงไปลงไป ผมว่ามันอยู่ในนี้แน่ๆ ถ้าสมมติผมเดินเข้าไป โอเค ถือว่าในนั้นไม่มีใครอยู่ เพราะว่าถ้า เพราะถ้ามันมันอยู่จริงไอ้นาคอสจะพุ่งเข้ามาแล้ว
Nothing is truly sacred.
โอเค มันก็น่าจะรอด้านบนแหละ
Don't make me come for you! Yeah. Politics is not about right and wrong. It's about winning and losing. Ha! Too slow! The stench of... I will enjoy this! Yeah! Don't make me come for you!
Attack the enemy. Clear minions in Slayer Lane.
นาคอสมันยังเดินไม่ถึงครึ่งแม่น้ำ อาจจะเป็นโอกาสหนึ่งที่ผมเดาไว้ แล้วพรุ่งนี้ไม่มีอาเคมันกลับบ้าน
Power is everything.
โธ่นึกว่าจะแน่จริง ผมพยายามรีบเอาออกจากให้มาที่ให้เร็วที่สุด เพราะว่าผมกลัวว่าตรงนั้นจะสู้กันไม่ได้
Victory is inevitable!
และเลนที่มันจะ มันจะชอหอไปที่สุด ผมว่าเลนบนนี่แหละ
Dark Slayer has been summoned.
I will enjoy this!
แตก แตก แตก
Nice assisting. Attack Bravo!
Nothing is truly sacred.
แล้วผมก็ค่อนข้างไม่อยากให้ โอเค ถือว่าจบไปได้อันสวยจัดเลย และถ้าสมมติผมได้อาทิตย์หน้าผมอาจจะมารีวิว skin นาคอสนะทุกคน อาจจะเล่นในโหมดจับคู่หรือเปล่า หรือเล่นโหมดไหนไม่รู้ นี่คือไอเทมที่ผมออกนะทุกคน นี่สกอร์ แล้วนี่คือรายละเอียดทั้งหมด teamfight น้อยที่สุด รับความเสียหายอันนี้ ไม่ต้องแปลกเพราะผมก็เก็บน้อยสุด สร้างความเสียหายก็ ไม่ได้น้อยสุดนะครับ เอาล่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม